ชัยโยในที่สุดก็มาถึงวันนี้สักทีพี่ฝน
วันนี้วันสำคัญมากเลยพวกเราตื่นเช้ามากเลยละขอบอก
ใช่แล้ววันนี้ทุกคนในเมืองจะต้องไปไหว้เทพเจ้าแมวที่อาจารย์มะเหมียวจัด เอ๊ะ
มีอะไรงั้นเหรอ
ทำไมรู้สึกแปลก
รู้สึกแปลกๆยังไงอ่ะ
ๆอาจารย์มะเหมียวครับรีบเร็วๆเข้านะครับเดี๋ยวต้องออกนอกเมืองนะครับผม
ได้เลยครับลุงไม่รู้แต่ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะต้องแวะทางนี้ก่อนนะครับมาเหมียว
แวะมาทำอะไรที่นี่นะครับ
คือว่าขอโทษด้วยนะวันนี้ฉันติดธุระนิดหน่อยนะนะมาเหมียวฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องพวกนายให้ช่วยจัดงานเทศกาลที่เมืองซากุระของศาลเจ้านะมาเหมียววันเนี้ย
อ้าวอาจารย์เดี๋ยวก่อนพูดเสร็จก็ไปเลยเหรอครับ
เดี๋ยวฉันรีบไปแล้วฉันจะรีบกลับมาก็แล้วกันมาเหมียว
อ้าวแล้วรถพี่ฝนไปทำไมอะครับ
ขอขอยืมหน่อยรถฉันเสีย
รถรถอาจารย์มะเหมียวเสียเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วซ่อมให้ฉันด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวฉันกลับมามาเหมียว
ไม่ได้เสียสักหน่อยนะครับก็บอกเขาไปสิครับว่าให้ไปขนของให้ด้วยอะ
ใช่แล้วใช่แล้วลืมไปเลยฉันจดใบรายการอยู่ในรถก็แล้วกันนะมะเหมียว
บอกตอนนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วล่ะครับเพราะตอนนี้เรากำลังออกนอกเมืองนะครับอาจารย์มะเหมียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเขียนจดไว้หน้ารถเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรารีบออกไปต่างจังหวัดกันดีกว่านะครับมะเหมียวลุงไม่รู้
งั้นก็ขับไปดีๆแล้วกันนะครับอาจารย์
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับมะเหมียว
ผมว่าน่ากลัวกว่าเดิมอีก พี่ฝน
เขารีบไปไหนของเขา
เอ่อแล้วเราต้องทำอะไรมั่งอะ
อ๋อแล้วเขาเอารถพี่ฝนไปทำไมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วเขาก็ทิ้งรถเขาเอาไว้ที่เนี่ยนะ
เอ้าแล้วทิ้งรถตัวเองไว้เอารถพี่ฝนไปมันเกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
อ๋อนี่ไงเขาเขียนบอกเอาไว้ว่าให้ทำอะไรบ้างไว้ที่หน้ารถเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวก่อน เขาเขียนว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าก่อนอื่นนะไปจัดสถานที่ที่ศาลเจ้าข้างบนก่อนนะ
จัดสถานที่ที่ศาลเจ้าข้างบนจัดทำไมอ่ะ
อ้าวก็วันนี้เขาต้องไหว้กันทั้งเมืองนี่พี่ฝน
เอ้าแล้วเราเกี่ยวอะไรด้วยนะม่าเหมียว
มานีดูนั่นสิพี่เอกกับพี่ฝนมาทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มะมะเหมียวงั้นเหรอ
มะเหมียวอะไรอ่ะ
พี่จอดูท่าทางพวกพี่เขาน่าจะเริ่มทำงานเยอะเกินไปแล้วนะคะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละคือว่าอย่างนี้นะจอร์จกับมานีเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปจัดสถานที่ข้างบนจะมาช่วยด้วยกันหรือเปล่าล่ะ
ใช่มาช่วยพวกพี่จัดสถานที่หน่อยนะเพราะว่าพวกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องจัดอะไรบ้างนะจ๊ะ
ผมว่าผมไม่ไปดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนนะครับ
โชคดีนะคะพี่สองคน
งั้นไม่เป็นไรอ้าวนั่นไง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คือว่าพวกเรามาแทนอาจารย์มะเหมียวอะครับ
ท่านอาจารย์มะเหมียวมีหน้าล่ะฉันยืนรออยู่สองชั่วโมงแล้วไม่มาสักทีหนึ่งตกลงว่าอาจารย์มะเหมียวเขาไปไหนงั้นเหรอ
อ๋อ เขาบอกว่ามีธุระด่วนต้องออกนอกเมืองอะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะมีธุระด่วนต้องออกนอกเมืองแถม เอารถพี่ฝนไปด้วย
ฉันว่างานนี้เราคงจะต้องรีบจัดให้เสร็จเร็วๆแล้วล่ะนะ
ดูท่าทางวันนี้น่าจะวุ่นวายน่าดูนะพวกเรา
อีกแค่สองชั่วโมงงานก็จะเริ่มแล้วนะพี่เอกพี่ฝน
จริงเหรอ
เอ้าแล้วต้องทำยังไงต่อล่ะเนี่ย
แย่แล้วทำไงดีพี่ฝนก็ไม่เคยจัดงานเทศกาลประจำปีแบบนี้มาก่อน
ก่อนอื่นก็ต้องจัดตามรายการที่อาจารย์มะเหมียวให้เอาไว้ก่อนนะนะ
มีของงั้นเหรอ
มีของประดับที่จะต้องติดพี่ฝนช่วยกระโดดขึ้นไปติดทีดิ
กระโดดขึ้นไปติดยังไงทำไมพี่เอกไม่ปีนขึ้นไปอ่ะ
ปีนไม่ได้ไม่มีบันไดอ่ะนี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
อ๋อติดได้แล้ว
ติดแบบนี้เนี่ยนะ
ใช่น่าจะติดแบบนี้เอาละออกมาดูดีแล้วล่ะ
โอเคยังอ่ะโบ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 
พวกพี่นายไม่คิดจะช่วยฉันทำทำงานบ้างเหรอ
แล้วฉันจะปีนยังไงตัวฉันตัวนิดเดียวนะ
เอาปกตินายก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาได้นี่นา
แล้วฉันจะปีนขึ้นไปพร้อมคาบของเนี่ยนะ
ถ้าอย่างนั้นมาช่วยฉันดูโต๊ะหน่อยก็แล้วกันว่าตรงหรือยัง
พี่ฝนยกมาเร็ว
ยกแล้วยกแล้ว
ฮึบ
ยกแล้ว
เอาวางตรงนั้นนะกระเถิบไปหน่อย
ก็เถิบตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่วาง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 
วางแล้ว
บู
ตรงแล้วใช่ไหมโบ
โบนายอย่าเกะกะออกไปก่อน
ตรงหรือยังอ่ะ
เอาละส่วนของไหว้ที่อยู่ในรถก็จะมีส้มเอ๊ะ
มีแอปเปิลมาเปล่า
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
พี่เอกว่ามันน้อยเกินไปนะ
อะไรน้อยเกินไป
เราไหว้ทั้งเมืองซากุระแต่กลับมีของอยู่แค่นี้ได้ไงอ่ะ
โอ้โอ้ใช่จริงด้วยแฮะ
มันแปลกๆอยู่นะ
ขาดอะไรไปหรือเปล่า
พี่เอกพี่เอกอาจารย์ว่าเหมียวเขาเขียนว่ามีต่อหน้าสอง
มีต่อหน้าสองเหรอปุ๊กปิ๊ก
ไหนอะมีต่อหน้าสองอ๋ออยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เขาเขียนว่าไงอ่ะ
อาจารย์มะเหมียวครับ
ฮัลโหลว่าไงป้าเหมียว
คือว่าของที่ให้ผมไปเอาเนี่ยคืออะไรครับ
นายไปแล้วนายก็จะรู้เองแล้วนะมะเหมียวไปเอาของจากที่คนคนนั้นนะนะมะเหมียว
แต่ที่เขียนเอาไว้นี่คือท่าเรือนะครับวันนี้
อ่าใช่แล้วใช่แล้ว
วันนี้ไม่มีเรือเข้าไม่ใช่เหรอครับ
มีแน่นอนรับรองได้เลยมะเหมียวฉันวางก่อนแล้วนะฉันมีธุระ
เขาไปไหนของเขากันนะอืม
สงสัยคงจะไปดูแลกิจการที่ต่างเมืองอีกแล้วละมั้ง
งั้นเราก็ขับรถไปที่ท่าเรือกันดีกว่าพี่ฝน
อ่ะไปก็ไป
เดี๋ยวผมมานะครับเจ๊
รีบไปรีบมานะคะ
ของน่าจะยังจัดไม่ครบจริงๆด้วยเพราะว่าโต๊ะใหญ่มากแต่ว่าของมีแค่สองอย่างเองอะ
รีบไปเร็วเข้า
มามามาตามพี่เอกมานะทุกคน
กำลังตามไปนะตามไป
พี่เอกคิดว่าจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องไปชวนคนในเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่ะรีบๆจัด
อีกแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองอะ
ใช่ชั่วโมงเดียว
เราทำกับข้าวกันทันไหมเนี่ย
อ้าวแล้วเขาไม่เตรียมไว้เหรอ
เขาบอกว่าให้ไปเตรียมกับข้าวที่นู่นอะโอ้โหรถขับยากอะ
โอ้โหเตรียมกับข้าวด้วย
นู่นไงเอ้าไหนบอกไม่มีเรือเข้ามาจอดวันนี้ไง
ไหนเหรอ
อืมที่ท่าเรือนั่นน่ะ
อ๋อนั่นไงมีเรือขนส่งสินค้ามา
นั่นไงมีของกองอยู่เราต้องรีบไปรับนะ อาจารย์มะเหมียวบอกว่าของตรงนี้ให้เอาไปทำกับข้าวได้ด้วย
ทำกับข้าวเหรอ
ทำกับข้าวมาไหว้ไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่านะ
โอ้โหมีตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลยแฮะ
พี่คนนั้นหรือเปล่าเนี่ย
พี่คนไหนอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอายกของตรงนั้นระวังให้ดีหน่อยนะครับ
อ๋ออันนี้เหรอครับเจ้านาย
ใช่แล้วระวังให้ดีนะเดี๋ยวของจะหล่นแตก
พี่ครับอาจารย์มะเหมียวให้ผมมาติดต่อรับของนะครับ
ใครใครเข้ามาแถวนี้
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อเดี๋ยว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 ก่อนนะอ๋อ นี่พวกนายเป็นใครกันเนี่ย
อาจารย์มะเหมียวฝากให้ผมดูแลงานไหว้ศาลเจ้านะครับ
งานไหว้ศาลเก่าเทศกาลประจำปีนั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่เออเขาบอกว่ามีของอยู่หนึ่งลังใหญ่อะครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ลังนี้แหละ
แล้วก็อันนี้เขาฝากเงินให้ด้วยครับ
โอ้ขอบใจมากเลย
เออว่าแต่ว่าของนี่เป็นอะไรผมก็ไม่รู้ดิครับ
อ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมมีหน้าที่ส่งของอย่างเดียว
งั้นผมไปก่อนนะครับ
อ่าโชคดีนะครับ
ขอบคุณนะครับโหทำไมหนักจังเลย พี่ฝนนี่อะไรเนี่ย
มันคืออะไรงั้นเหรอ
ทำไมของถึงได้หนักขนาดนี้เนี่ย
อ่ะไม่เป็นไร เราก็รีบไปจัดสถานที่แล้วเข้า
อืมงั้นก็ไปกันเถอะ อาจารย์มะเหมียวนี่แปลกๆแฮะ แถวนี้พี่เอกไม่เคยเข้ามาจริงๆนะ
พี่ฝนก็เคยเข้ามานะแต่ก็ไม่มีอะไรนี่นะ
เราไม่เคยเข้ามาแบบเข้าไปในโกดังตรงเนี้ย
เอารีบไปเร็วเข้า
รถรถวิ่งไปขึ้น
อืดอืดอืด
ต้องบอกลุงไม่รู้มั่งแล้วว่าให้เอารถไปซ่อมให้ด้วย
รถไปซ่อมงั้นเหรอ
พี่เอกรู้สึกว่าล้อเขาจะมีบางข้างที่มีปัญหานะ
โอ้ล้อเบี้ยว
ล้อเอียงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ล้อเบี้ยวแล้ว
ว่าแล้วพี่เอกเร่งเครื่องกับเลี้ยวไม่ค่อยจะไปดูเลี้ยวที
เร็ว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 เข้า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เหมือนกับกลับรถเลยอ่ะ
ฮือจอด
เดี๋ยวยังจอดไม่ได้เขาบอกว่าให้เอาไปทำที่นี่
ให้ไปผลิตเหรอ
เขาบอกว่าให้เอาของที่ได้มาน่ะทำเป็นของไหว้ที่ศาลเจ้า ก่อนอื่นก็ต้องเปิดกล่องดูก่อน
นี่กล่องมีอะไรอ่ะ
มีไก่แล้วก็
อ๋อนี่ไง
แล้วก็มีโอ้มีอาหารทะเลด้วยมีหลายอย่างเลย
มีของหลายอย่างของสดๆดีๆทั้งนั้นเลยนี่นา
เดี๋ยวพี่เอกเตรียมของให้แล้วพี่ฝนไปผัดกับข้าว
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนผัดอันนี้ให้ผัดหมี่
พี่ฝนไฟแรงเกินไปแล้ว
อันนี้แหละต้องใช้ไฟแบบนี้เพราะว่าใช้เวลาแค่ผัดนิดเดียว
มันแรงเกินไปเดี๋ยวไหม้หมดนะ
ไม่ๆแล้วนะเชื่อมือได้เลยเหมือนผักบุ้งไฟแดง
เอาละพี่เอกอบไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไก่แล้วก็ของที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยไปที่ตั้งเซ่นไหว้ที่นู่นกันนะ
อ่ะไป let's go
โห วันนี้เหนื่อยชะมัดเลย
เหนื่อยมากเลยเหรอ
ตอนนี้ได้ไก่มาแล้วแล้วก็มีส้มแล้วก็มีของบางอย่างอยู่แล้วเทพเจ้า แมวข้างในจะเป็นยังไงมั่งนะ
อืมเขาจะต้องอยู่ได้สุขสบายสบายใจแน่นอนล่ะ
เอาละวันนี้ก็เรามาไหว้เทพเจ้าแมวแล้วก็ขอพรให้ทุกคนในเมืองซากุระมีแต่ความสุขรวมถึงคนที่มานั่งดูคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะ
ใช่ขอให้มีความสุขสนุกสนานแล้วก็ ปลอดภัยเดินทางไปไหนสะดวกสบาย
ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้เรามาไหว้เทพเจ้าแมวโอ้ดูนั่นสิทุกคน
โอ้เทพเจ้าแมวเขาบอกว่าขอบใจมากเลยที่ทุกคนเนี่ยนำมาไหว้ศาลเจ้าที่นี่
ขอบใจมากเลยนะฉันน่ะได้รับการไหว้แค่ปีละครั้งแต่ว่าพวกนายก็ทำได้เต็มที่ขอให้พวกนายมีความสุขสมหวังทุกอย่างเลยนะ
อ้าวพี่ฝนได้แล้วพอแล้ว
ทุกคนได้รับพรแล้วดูสีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดเลยนะเนี่ย
ดีจังเลยนะที่วันนี้พวกเรามาช่วยกันทำงานแล้วก็มาไหว้เจ้าที่นี่นะจ๊ะ
เอาล่ะทุกคนได้เวลาไปสนุกกันแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปที่หอคอยตรงนู้นนะ
ได้เวลาไปวิ่งเล่นกันแล้วงั้นเหรอ
เปล่าที่หอคอยนะเขาจะมีกลองเราจะได้เปิดงานประจำปีของเมืองซากุระกันเลย
โอ้โหพี่เอกอย่างเท่เลยนะคะ
เอาล่ะนะทุกคนพร้อมกันแล้วใช่หรือเปล่าครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยทุกคน